สวัสดีค่ะ พบกับ Luna จาก Perfect Homes อีกแล้วนะคะ วันนี้ Luna จะพามาดูบ้านหลังนี้ ซึ่งเป็นไทย Modern Style ค่ะ อยู่ติดกับธรรมชาติ แล้วก็มีบึงส่วนตัว แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปเช็คกันดูเลยนะคะ ค่ะ และตอนนี้เราก็จะมาเริ่มกันที่ห้องรับประทานอาหารนะคะ อย่างที่เห็นบ้านหลังนี้นะคะ ทุกอย่างจะดูโปร่งโล่งสบายค่ะ แล้วก็มีเพดานที่สูงนะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นเรายังสามารถมองออกไปดูบึงข้างนอกได้ด้วยนะคะ ซึ่งสวยงามดูเป็นธรรมชาติ มีทั้งดอกไม้แล้วก็ต้นไม้ล้อมรอบค่ะ ติดกับห้องรับประทานอาหารก็คือห้องครัวนะคะ ซึ่งทางนี้ห้องครัวก็มีเฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์ทุกอย่างครบครันค่ะ มีทั้งตู้เย็น ตู้อบไมโครเวฟ เครื่องล้างจาน แล้วก็เตาแก๊สนะคะ มีขนาดที่ใหญ่มากเลยทีเดียว ค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่การใช้สอยทั้งหมด 629 ตารางเมตรค่ะ พร้อมกับพื้นที่รวมกับที่ดินทั้งหมด 3.2 ไร่นะคะ ซึ่งถือว่าใหญ่โตเลยทีเดียว ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งสำหรับการพักผ่อนอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำ ซึ่งสิ่งที่พิเศษสำหรับห้องน้ำนี่ก็คือนะคะ จะเป็นทุกอย่างโปร่งโล่งสบายสามารถมองออกไปวิวข้างนอกได้ค่ะ ถือว่าสวยงามจัดตกแต่งได้น่ารักนะคะ เป็นสไตล์แบบไทยโมเดิร์นค่ะ และตอนนี้นะคะ มันก็จะพามาดูห้องนั่งเล่นห้องดูทีวีค่ะ อย่างที่เห็นก็มีโซฟา แล้วก็ทีวีชั้นวางหนังสือของอุปกรณ์ทุกอย่างน่ารักมากเลย แล้วก็เดินตรงมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องนอน master ค่ะ จะเข้ามาในห้องนอนส่วนนี้ อย่างที่เห็นนะคะ เตียงจะอยู่ตรงกลางของห้อง ห้องโปร่งโล่งสบายค่ะ ทุกอย่างจัดไว้อย่างน่ารัก มองออกไปข้างนอกสามารถเห็นบึงต้นไม้ ถัดมาจากเตียงนะคะ ก็จะมีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าส่วนตัวค่ะ ซึ่งถือว่าใหญ่มากเลยทีเดียวอยู่ทางนี้ แล้วก็ส่วนสำคัญส่วนพิเศษสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือห้องน้ำค่ะของ Master Bedroom เนี่ยนะคะ อย่างที่เห็นทุกอย่างโล่งโปร่งสบายสวยงามดูการตกแต่งที่เป็น Modern Thai Style นะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของฝักบัวอาบน้ำซึ่งถือว่าใหญ่แล้วก็ดูสวยงาม แล้วก็ภายนอกนะคะ ก็จะมีห้องอาบน้ำด้านนอกที่อยู่กับธรรมชาติค่ะ ซึ่งสามารถเห็นท้องฟ้าแล้วก็ต้นไม้ได้ด้วย ค่ะ และตรงหน้า Luna นี้ก็คืออ่างจากุซซี่ที่สวยงามนี่นะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับวันพักผ่อนกับคนที่คุณรักหรือครอบครัวค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือมีอ่างล้างหน้า แล้วก็มีกระจกที่บานใหญ่โตมาก แล้วก็มีพื้นที่การใช้สอยการวางของที่ดีมากเลยค่ะ ว้าว สวยมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้ Luna ก็อยู่ที่ระเบียงด้านนอกนะคะ อย่างที่เห็นที่นี่เหมาะที่สำหรับทานอาหารเย็นถ้าอยากจะได้วิวข้างนอก หรือว่าทานอาหารเช้าบวกกับบรรยากาศ แล้วก็ บึงที่สวยงามนี่นะคะ ก็เดินไปเรื่อยตรงทางนี้นะคะคือทางขึ้นค่ะ หนึ่งในทางขึ้นที่จะขึ้นมาบนบ้านนี้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านนี้จะเป็นห้องรับแขกค่ะสำหรับถ้ามีเพื่อนหรือครอบครัวมาเยี่ยมนะคะ เดี๋ยวน่าจะพาไปดู ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกภายนอกนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ทุกอย่างตกแต่งได้น่ารัก แล้วก็ทุกอย่างก็โล่งโปร่งสามารถมองเห็นวิวข้างนอกได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมาพร้อมกับห้องน้ำที่ใหญ่โตนะคะ มีอ่างล้างหน้ากระจกที่ใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญคือนะคะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำที่ใหญ่โตเลยนะคะ อย่างที่เห็นมีฝักบัว 2 อัน แล้วก็พื้นที่การใช้สอยที่กว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้อย่างที่เห็นนะคะ สวยงามและน่าอยู่มากเลยทีเดียวค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ หรือว่ามีคำถาม คอมเมนต์ข้างล่างหรือว่าคลิกตรงลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะ like subscribe share วิดีโอนี้เจอ Luna ใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ